สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .1 วันนี้คุณครูจะมาสอนอ่านสะกดคำบัญชีคำพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นป .1 ในหน้าที่ 9 นะคะ หน้าที่ 9 มีทั้งหมด 10 คำดังนี้นะคะเดี๋ยวครูอ่านนำให้ก่อนคำว่า เขา เข่า เข้า เขียง เขียน เขียว แข็ง แข่ง แขน ไข่ อันนี้อ่านให้ฟังเบื้องต้นก่อน ต่อไปเราจะมาดูการอ่านสะกดคำกันนะคะ คุณครูขออธิบายนิดนึงหลักการอ่านสะกดคำที่คุณครูเคยบอกไปแล้วว่า เราจะออกเสียง 4 ส่วนก็จะมี 1 พยัญชนะต้นคุณครูทำไว้สีดำ 2 สระสีแดง 3 ตัวสะกดสีน้ำเงินและ 4 วรรณยุกต์สีเขียวนะคะ อันนี้คุณครูทำไว้เฉพาะให้นักเรียนสามารถแยกแยะและเข้าใจว่านี่คือพยัญชนะต้น นี่คือสระ นี่คือตัวสะกดและนี่คือวรรณยุกต์ เดี๋ยวไปดูคำที่หนึ่งกันนะคะ คำนี้อ่านว่าเขา เขาสะกดแบบนี้นะคะ ขอ เอา เขา อย่าเผลอสะกดขอ a r นะคะสระ a กับสระ r สองตัวนี้ผสมกันเป็นสระเอานะคะ ขอ เอา เขา อ่านว่าเขา ขอ เอา เขา อ่านว่าเขาคำนี้อ่านว่าเขานะคะ เขา ต่อไปคำที่สามคำขออภัยค่ะ คำที่สองคำว่าเข่า คำที่สองคำว่าเข่านะคะ สะกดแบบนี้ ขอ เอา เขา ไม้เอกเข่า ขอ เอา เขา ไม้เอกเข่า อ่านว่าเข่า ขอเอาเขา ไม้เอกเข่า อ่านว่าเข่านะคะ ต่อไปคำที่สามคำว่าเข้า คำนี้อ่านว่าเข้าสะกดแบบนี้นะคะ ขอ เอา เขา ไม้โทเข้า ขอ เอา เขา ไม้โทเข้า สังเกตนะคะ ถ้าคำไหนมีตัวสะกดให้ออกเสียงถึงตัวสะกดอ่าน และเติมเสียงวรรณยุกต์นะคะคำนี้อ่านว่าเข้า ขอเอาเขาไม้โทเข้า ต่อไปคำที่สี่คำว่าเขียงนี้มีตัวสะกดแต่ไม่มีวรรณยุกต์คำนี้อ่านว่าเขียงสะกดแบบนี้นะคะ ขอ เอีย งอ เขียง สีแดงๆนี้คือสระเอียนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ขอ เอีย งอ เขียง อ่านว่าเขียงนะคะ สีแดงคือสระเอียนะคำนี้อ่านว่าเขียง ต่อไปคำที่ 5คำนี้อ่านว่าเขียนเหมือนเดิมสีแดง 3 ตัวนี้ก็คือสระเอีย ขอ เอีย นอ เขียน ขอ เอีย นอ เขียน อ่านว่าเขียน ต่อไปคำที่ 7คำว่าเขียว ขอ เอีย วอ เขียว อ่านว่าเขียว ขอ เอีย วอ เขียว อ่านว่าเขียว เขียวนะคะ ต่อไปคำที่ 7คำว่าแข็ง ตัวนี้สะกดแบบนี้นะคะ ขอ แอะ งอ แข็ง สระแอะนะคะ เราจะเปลี่ยนรูปเป็นสระแอกับไม้ไต่คูเราออกเสียงแอะแต่เราไม่ได้เขียนสระแอะนะคะ เรา ออกเสียงแอะแต่เปลี่ยนรูปเป็นแอกับไม้ไต่คูแบบนี้นะคะ ขอ แอะ งอ แข็ง ขอ แอะ งอ แข็ง อ่านว่าแข็ง แข็งนะคะ ต่อไปคำที่ 8คำว่าแข่ง ขอ แอ งอ แข็ง ไม้เอกแข่ง ขอ แอ งอ แข็ง ไม้เอกแข่ง ต่อไปคำที่ 8คำว่าแขน ขอ แอ นอ แขน ขอ แอ นอ แขน อ่านว่าแขน แขนนะคะ ต่อไปคำที่ 10คำสุดท้ายคำว่าไข่ ไข่สะกดแบบนี้นะคะ ขอ ไอ ไข่ ไม้เอก ไข่ ขอ ไอ ไข่ ไม้เอก ไข่ คำนี้อ่านว่าไข่นะคะ แขน แข่ง แข็ง เขียว เขียน เขียง เข้า เข่า เขา และนี่คือคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ฝึกอ่านกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ